สวัสดีเพื่อนๆและพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับ มาอยู่ในเกม SpeedDrifters และพร้อมกับผม VOG สุดนะครับ ก็มีในของตัวกิจกรรมฮาโลวีนหรือว่าเขาได้เอากิจกรรมนี้มาอีกแล้วนะครับ ก็คือในของกิจกรรมรับรถขับ4ถาวรนะครับ ก็คือคันนี้เลยนะครับ นี่นะครับ นี่ก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้นะครับ ก็อย่าลืมเอาแล้วกันนะครับ ในของกิจกรรมนี้ก็ถือว่า ความแรงความเท่เราไม่เน้น เราเน้นแต่ความเท่เอางงดีครับเราเน้นแต่เท่ครับผมโคตรเท่ครับโคตรเท่ครับ ก็ตามนี้เลยนะโหหน้ากากเท่ๆอย่างนี้อย่าลืมกันละกันนะครับ ก็กดไปที่ของรางวัลนะครับ แล้วก็มาตรงที่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะ ให้หาตรงนี้นะครับพอเสร็จแล้วนะครับ ก็จะมีข้างบนเนาะนี่มันจะมีข้างบนใช่ไหมเราก็กด รับในของอะไรก็ได้นะ ตรงนี้ก็คือเลือกของอะไรก็ได้นะครับ ก็จะเป็นชุดอะไรก็ได้นี่ครับ ก็จะเป็นคือชุดนะ ส่วนของผมก็คือผมจะเลือกในของตัว ฟ้าทองนะครับ ก็ได้รับฟ้าทองไปแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นอันเก่าเนาะ และก็กดอันข้างล่างนะครับ มันจะมีข้างบนแล้วก็ข้างล่างเนาะนี่ครับ ตรงนี้นะ ทางกิจกรรมนี้ก็รับของรางวัลนะครับ กดไปที่ กลับไปที่รายการนะ มันจะมีตรงที่กลับไปที่รายการนะครับ กดไปปุ๊บนี้ครับ ก็จะมีตามนี้เลยนะครับ อันข้างล่างก็จะมีของรางวัลตามนี้เลยนะ สำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้เลือกของนะครับ มันก็จะขึ้นมาหน้านี้ แต่ใครที่เลือกของเอาไว้หมดแล้วก็จะขึ้นมาในของหน้าเมื่อกี้นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ผมก็ได้รับไปหมดแล้วนะครับสัตว์เลี้ยงผมก็ได้คาถาผมก็ได้นะครับ แล้วก็ตัวรถ ผมก็ได้ถาวรแล้วเหมือนกันนะครับ ส่วนในของ แหวนนี้ผมก็ยังไม่ได้นะค่ะอันนี้อันเดียวนะครับ ก็เลยมาทำในส่วนอันนี้เนาะ ก็ถือว่าฮาโลวีนนี้มา หลายกิจกรรมแล้วนะครับ หลายครั้งแล้วนะ ก็ได้เกือบครบแล้วเช่นกันนะครับ ต่อไปครับบอกว่าให้ผมเล่นหมวดอันดับสำเร็จ 5 ครั้งนะ หมวดอันดับ15 ครั้งนะครับ ต้องเล่นหมวดอันดับ 15 ครั้งเลยเหรอ ช่วงนี้สงสัยภารกิจนี้น่าจะยากที่สุดที่ผมเคยทำมาเลย <laughs> พูดจริงภารกิจนี้ยากที่สุดที่ผมเคยทำมาเลย <laughs> ตามนี้เลยนะครับ ส่วนข้างบนนี้จะเอาอะไรครับ ข้างบนนี้ผมก็น่าจะเอาในของตัวชุดละกันนะครับ เลือกชุดนะครับ โอเคนะครับ นี่ครับ ข้างบนก็จะเอาชุดนะฮะ นี่ครับ ส่วนก็จะมีรายละเอียดให้เราทำนะ ชุดก็จะมีให้เราทำในของหมวดจับอันดับ1ครั้งนะครับ แล้วก็ หมวดอะไรก็ได้นะครับ 8 ครั้งนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะ ที่เหลือก็ง่ายๆครับ ถ้าทำครบแล้วก็จะได้ในของรองเท้า หมวกชุดนี่เลยนะครับ แต่ที่แน่ๆก็ข้างล่างแล้วกันสำหรับใครที่ยังไม่ได้รถก็ให้เอารถไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปเล่นกันก่อนนะ ตัวรถที่เราได้มาแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ทุกคนดูว่าอัพใส่ไหนสำหรับใครที่ยังไม่เคยได้นะครับ ก็ยังไม่ได้อัพเนาะ ส่วนหลักๆที่เราจะอัพใส่นะครับ ก็อัพไปทางด้านของ ระบบตัวเครื่องนะครับ ซ้าย ล้อนะครับก็มีแค่สายเดียวเนาะส่วนเชื้อเพลิงก็ซ้ายนะครับ เทโบก็สายเดียวนะครับแล้วก็ไนโตรก็มีแค่สายเดียวก็อัพแค่นี้ครับมันไม่ได้ยากอะไรเลยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวอัพให้เต็มเลย มันไม่ได้ใช้เยอะอะไรขนาดนั้นนะครับ เดี๋ยวอัพให้ดูเลยนะครับ ให้เต็มเลยใช้นิดเดียวครับใช้นิดเดียวใช้นิดเดียว มันไม่ได้เยอะอะไรขนาดนั้นนะครับนี่ ก็มีแค่นี้เองนะครับเดี๋ยวเราไปลงแรงกันสักหน่อยนะครับ มาเรามาลงแรงกันนะว่าจะหาห้องเจอไหมถ้าหาห้องไม่เจอเดี๋ยวก็จะไปเล่นในของโหมดธรรมดาละกันนะลองหาห้องในแรงดูก่อนในของโหมดโซโล่นะครับ ครับคือหาห้องไม่เจอจริงๆนะครับในแรงนะนั้นต่อไปเราก็ไปเล่นในของโหมดธรรมดาดูละกันนะหาห้องมาได้สักพักแล้วนะฮะหาห้องไม่เจอเลย ไม่เจอเลย พูดแล้วขึ้นพูดแล้วขึ้น <laughs> เราไปเล่นกับเขาดีกว่า เล่นด้วยเล่นด้วยนะครับเล่นด้วย มาครับมาครับ โอเคพร้อมหรือยังสตาร์ทเครื่องไปไปไป go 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 เขาก็ไม่เล่นกับเราเหมือนกันอ่ะโอ้โหหาห้องก็ไม่เจอก็ไม่มีคนเล่นกับเรางั้นเราไปคนเดียวก็ได้นะครับ ไปเดี๋ยวเจอกันในสนามแข่งละกัน ถ้าลงในของ หมดธรรมดานี้หาห้องง่ายนะเพราะว่า มันเจอเซิร์ฟนอกด้วยนะครับเจอเซิร์ฟไต้หวันเวียดนามอะไรต่างๆด้วยนะ ก็ถือว่าหาห้องค่อนข้างไวนะครับและเราก็มาในของสนามไฮเวย์วัน ไม่มีใครเล่นรถฟ้าทองของเราเลยอ่ะสักคันเลยครับ มีเราคนเดียวนั้นเนี่ยที่เรียกว่าแปลกกว่าพวกครับ แถมก็ยังเหมาะกับชุดแฟชั่นของเราอีกไม่แจ่มว่ะ แจ่มจริงๆเดี๋ยวจะโชว์ครับที่หนึ่งต้องมาแล้วแหละนะที่หนึ่งต้องมาแล้ว สวยครับสวย ย่อแสง โหเล่น <laughs> นี่เก็บในตัวไม่เจ็บ ดีได้ค่อนข้างยากฮะ เล่นรถครับ A อยู่ๆมาเล่นในของตัวรถครับ C <laughs> เหมือนมือสมัครเล่นเลย ไม่ชิมจริงๆไม่ชิมไม่ชิมไม่ชิม มันมีความแตกต่างแปลกๆ โอ้ย มันได้กด ECU เหรอเนี่ยเรา ว้ายล่วง ล่วงก็ไม่เป็นไรครับเขากำลังตามมาอยู่เราอย่าไปกลัว โอ้ยเขาแซงมาเว้ย หลบเก่งเขาโชว์โอ้โห เขาไม่เก่งมึงเราอ่ะเอ้ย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 เว้ยเกิดโชว์นะเนี่ย เอ้เราก็เก่งเกิน เก่งแบบไม่เคยชนะใครได้อะครับ <laughs> ลืมกด ECU ครับเข้าไปแล้ว number one เดี๋ยวไปโชว์รถฟ้าทองให้ดูเลย นี่ครับเป็นไงเป็นไงรถฟ้าทองของเราเท่ไหมล่ะ โคตรแจ่มอะครับและมาในสนามรถแอนเจริส แต่เราก็ยังใช้รถในของ ฮาโลวีนนะฮะสัตว์เลี้ยงก็เป็นสัตว์เลี้ยงที่ เหมาะกับฮาโลวีนเหมือนกันนะเป็นผีน้อยฮะโอ้โหเหมาะกันมากเลย ไม่กลัวผม หรอกครับ ไม่มีหรอกนะ เขาก็จะมีรถครับ A นะแต่ว่าจะสู้ในของรถครับ C ผมได้หรือเปล่า รถครับ C ผมมันแจ่มนะฮะ รถขับ C ผมแจ่มนะ ว้ายแจ่มเกิน WCWW Happy Break โอ้ย ร้อนจัง โอ้ยฮาโลวีนของเราร้อนจัง โอ้โดนแซงไปไกลมาก โอ้ยโดนแซงไปไกลมาก โอ้ทน โอ้ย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  ชิบหายละ โดนแซงแน่ ตามได้ไหมเนี่ย เมื่อกี้ไม่น่าพลาดเลยอะ โอ้โหลงได้ไม่สวยเลย แซงสองคนนี้ได้อยู่มั้ง ป่านาเคเข้าไป เฮ้ย เอา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้ยโยเฮ้ยโยเฮ้ย ไม่น่าเลยอ่ะโอ้ไม่คิดไม่บอกไม่น่าบอกว่าเราโหดเลยอ่ะแพ้เฉยอ่ะโอ้เสียดายมากเลย โหสนามอะไรครับเนี่ย ให้มาเล่นสนามนี้เนี่ยนะโอ้ยใช้รถคันนี้เนี่ยนะ แรงแน่เลยอ่ะทุกคน <laughs> สนามมันไม่เหมาะโอ้ยรถมันไม่เหมาะกับสนามนี้จริงๆอ่ะ มีแต่ทางตรงอ่ะทางตรงนี้ผมจะสู้ได้ปะ ต้องได้แหละ ไม่ได้ก็ต้องได้แล้วแหละนะ โอ้ย คุณพี่ขาทำไมคุณพี่รถคุณพี่มันเท่จังเลยครับแล้วผมจะสู้ได้ไหมเนี่ย ได้สิโอ้โห ระดับปรมาจารย์แล้ว ที่นานๆครั้งจะมาเล่นทีหนึ่ง <laughs> ไป สตาร์ทเครื่อง เอาเล่นอีกโอ้โหดีท่าไหนครับเนี่ย รถเขาแรงมากเลยเขาเลยตามมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย รถเขาแรงเว้ย รถเขาแรงเว้ย นี่แรงเหรอแรงเหรอฮะ อุ้ยแรงเหรอ เคยกลัวเหรอครับ นี่เคยกลัวเหรอครับโอ้ยรถฮาโลวีนของเราโหดจัด ให้พี่เบรกเข้าไปสวยจัด โอเวอร์ดิสไป โอเค สวยครับสวย เขากำลังไล่ตามมาอยู่ ไม่แซงครับ ไม่แซงหรอกคุณพี่คุณพี่ครับ คุณพี่แซงผมไม่ได้หรอก นี่โอ้ยโหดว่ะ เป็นไงเป็นไง โอ้ยโคตรเท่ครับทุกคนเลย รถฟรีอย่าลืมมารับด้วยล่ะนะครับ สำหรับใครนะครับที่ยังไม่ได้มาเอารถฮาโลวีนนะครับคันที่เขาให้เราฟรีๆนะครับรถขับ C ก็อย่าลืมมารับด้วยล่ะนะครับถึงแม้จะเป็นขับ C ก็ตามแต่ว่า แค่เราโหดแค่นี้เราก็สามารถชนะได้นะครับแต่ถ้าให้เอาลงแรงถือว่าไหวไหมไม่ไหวนะครับเพราะว่าแรงสูงๆเขาเก่งเกินนะอย่างเช่นว่ามีแรงต่างๆนี้เรายังลงได้อยู่อย่างเช่นว่าลงในของไดมอนด์ โนวานะครับสุพินอะไรประมาณนี้สู้ไม่ได้แน่นอนเนื่องจากว่ารถของเรามันไม่แรงพอนะครับแต่เอาเป็นคอลเลกชันนะครับรถเท่ๆคันหนึ่งได้เลยนะครับก็อย่าลืมมารับด้วยแล้วกันนะครับรถฟรีวันนี้ก็มาเพียงแค่นี้นะครับในของวันนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและรอชมคลิปต่อๆไปด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับบ๊ายบายไว้เจอกันคลิปหน้าครับ